นิสสันโนตปี สิบเจ็ด ผ่อนเพียง สามพัน บาทนะครับ มาดูกันไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วยกระจังหน้าโครเมียมตัดหมอกมาให้คู่หนึ่งล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้วยางยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ คันนี้ได้กล้อง สามร้อยสิบ องศาแบบรอบคันมาเลยกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ในตัว เป็น keyless นะครับ นี่กุญแจครบ สอง ดอกเลยมีกันสาดด้วย ครบ สี่ บาน ระบบห้ามเบรกคันนี้ได้มาดิสคู่หน้าข้างหลังเป็น drum ตัวนี้เป็นสไตล์แฮชแบ็กห้าประตูนะครับ ก็จะมีสปอยเลอร์หลังปัดฝนหลังนะ อันนี้มีกล้องบินอยู่ตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างหลังก็กว้างขวาง ขนสัมภาระได้เบาะเป็น หกสิบ สี่สิบ นะครับ สามารถปรับพับได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแบบนี้เลย ขนของได้จุๆ สีเต็มนะครับคันนี้ที่ภายในนะครับ คันนี้ได้เลขไมล์มาที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน กิโล พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction คอนโซลอย่างเนียนเลย คันนี้ได้ black มาด้วยคู่หนึ่งนะครับ จอ Kenwood ลูกค้าอัปเกรดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แอร์ดิจิตอลแสดงผลสีส้ม เกียร์ออโต้มี shift lock สามารถจอดแปะได้ มี overdrive ด้วยนะ ดี ซี เลด้วยหนึ่งช่องนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงาน ทั้งคู่หน้าและคู่หลังทรงดี มาที่ห้องเครื่องนะครับ คันนี้โอ้โหอย่างเนียนเลยน็อตฝากระโปรงแก้มซ้ายขวาไม่มีขยับเลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์สามสูบ หนึ่งจุดสอง ประหยัดสุดๆนะ เบ้าโช้คดูอย่างเนียนเลยนะครับ แล้วก็ได้ระบบเบรก เอ บี เอส มาด้วยแบตเตอรี่ จี เอส นะ ใครมองหารถ Eco Car ไปใช้งานแนะนำคันนี้นะครับ เอาไปที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน สามพัน บาท หก เดือนแรกนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโล รับประกันช่วงล่าง หก เดือนยังไม่พอซื้อเงินสดไม่เก็บแวตจบราคาเต็มก็ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยประมาณนี้